สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวัน กับดิฉัน สุชาวดีจับพือ ไปดูข่าวแรกกันเลยค่ะ กรณีนักบินสัญชาตินิวซีแลนด์ไม่สวมหน้ากากอนามัย ทำให้พบผู้ติดเชื้อในไต้หวันอีกครั้งในรอบ แปด เดือน ทางด้านสายการบิน อี วี เอ Air นอกจากจะขอโทษประชาชนแล้ว เมื่อบ่ายวานนี้ได้ประชุมคณะกรรมการ และมีมติให้ปลดนักบินนิวซีแลนด์ออกจากงาน เมื่อบ่ายวานนี้สายการบิน อี วี เอ Air ได้มีการประชุมคณะกรรมการวินัย มีมติปลดนักบินนิวซีแลนด์ออก คำแถลงดังกล่าวระบุว่านักบินนิวซีแลนด์ฝ่าฝืนกฎระเบียบป้องกันโรค ส่งผลกระทบรุนแรงต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของบริษัท คณะกรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์ปลดนักบินนิวซีแลนด์ออกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผลสรุปไทม์ไลน์ของนักบินนิวซีแลนด์ยังคงมีข้อโต้แย้ง ศูนย์บัญชาการเผยไทม์ไลน์นักบินเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ระบุว่าระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด ธันวาคม นักบินเดินทางไปห้างสรรพสินค้า ชิงกวานมิสุโคชิ ห้างโซโค สาขาเทียมหมู่ และเดินทางไปห้างคอสโค สาขาหนานขันที่เถาหยวน สมาชิกสภาไทเปได้โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กตั้งคำถามว่าศูนย์บัญชาการเปิดเผยข้อมูลไม่ครบถ้วน
是不是有相关的违规或者是有泄露？我们现在请政风在调查。
徐巧芯สมาชิกสภาไทเปได้เผยไทม์ไลน์ของนักบินอย่างละเอียดบนเฟซบุ๊กระบุไทม์ไลน์เพิ่มเติมเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม นักบินไปจอดรถที่บาร์เทอร์ฮอเทล จากนั้นเดินทางไปสมาคมติดต่อแลกเปลี่ยนญี่ปุ่นไต้หวัน และไปทานอาหารที่ร้านไอศครีมชื่อดังเมวันพีคาเฟ่สาขาชิงเฉิน ร้านไอศครีมที่ถูกพูดถึงได้ออกมาชี้แจงว่านักบินดังกล่าวเดินทางไปที่ร้านจริง ส่วนไทม์ไลน์วันที่ สิบ ธันวาคม ระบุเพิ่มเติมว่านักบินไปจอดรถที่สถานีรถไฟไทเป และเดินทางไปห้างโซโก้สาขาเทียมหมู่ ทานอาหารที่ร้านติ่งไทฟง หลังการรถไฟไต้หวันทราบเรื่องได้พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตามจุดสาธารณะ อาทิเครื่องซื้อตั๋วอัตโนมัติ ราวบันไดเลื่อน ห้องน้ำ เป็นต้น ข่าวต่อไป สาวฟิลิปปินส์ที่เดินทางเข้ามาทำงานในไต้หวัน สิ้นเดือนที่แล้ว หลังครบกำหนดกักตัว สิบสี่ วัน และวันแรกของช่วงเฝ้าสังเกตอาการด้วยตนเอง เธอได้กินชาบูร่วมกับเพื่อนอีก เก้า คน จากนั้นจึงไปตรวจหาเชื้อ และพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า กองสาธารณสุขเกาสงสั่งปรับหญิงรายนี้ หนึ่งหมื่น เหรียญไต้หวัน กลุ่มคน สิบ คนนั่งรอบโต๊ะเพื่อกินชาบู เสียงพูดคุยหัวเราะอย่างสนุกสนานบนโต๊ะอาหาร แต่หญิงสาวผมยาวสัญชาติฟิลิปปินส์ที่ใส่เสื้อสีส้ม ไปตรวจเชื้อที่โรงพยาบาลโดยเสียค่าตรวจเอง ภายหลังตรวจพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นผู้ป่วยติดเชื้อในช่วงเฝ้าสังเกตอาการด้วยตนเอง รายแรกของเกาสง กองสาธารณสุขนครเกาสงสั่งปรับหญิงชาวฟิลิปปินส์ หนึ่งหมื่น เหรียญไต้หวัน หญิงสาวรายนี้ได้เดินทางมาไต้หวันเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน มีใบรายงานผลตรวจเป็นลบ ระหว่างกักตัวในโรงแรมกักโรคไม่มีอาการใดๆ ครบกำหนดกักตัววันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม วันแรกที่เข้าสู่ช่วงเฝ้าสังเกตอาการด้วยตนเอง ได้ไปตรวจเชื้อที่โรงพยาบาล โดยเสียค่าตรวจเชื้อเอง ยืนยันติดเชื้อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม แต่หลังการตรวจสอบพบว่าเธอได้กินชาบูร่วมกับเพื่อนอีก เก้า คน เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก่อนเดินทางไปตรวจเชื้อ กองสาธารณสุขเตือนหลังจากนี้จะมีเทศกาลคริสต์มาส เทศกาลส่งท้ายปีและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ขอให้ประชาชนทุกคนสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกไปข้างนอก ภายใต้วิกฤตโรคระบาด เทศกาลคริสต์มาสที่ใกล้เข้ามา ไม่เพียงทำให้หมู่บ้านซานตาคลอสที่ฟินแลนด์ต้องเปลี่ยนมาฉลองแบบออนไลน์ โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในกรุงเทพก็ได้จับช้างมาสี่เชือก แต่งชุดซานตาคลอส ส่งมอบความสุขและหน้ากากให้เด็กๆ และใช้โอกาสนี้รณรงค์ป้องกันโรคระบาด ช้างสี่เชือกใช้งวงหยิบตะกร้า ยืนหน้าประตูโรงเรียนแจกหน้ากากให้เด็กนักเรียน โรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพจัดกิจกรรมฉลองเทศกาลคริสต์มาสที่ใกล้เข้ามา จับช้างมาแต่งชุดซานตาคลอส ใช้โอกาสนี้รณรงค์เรื่องการป้องกันโรคระบาด และเนื่องจากอดีตมีกรณีสัตว์ถูกตรวจพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า ช้างเหล่านี้จึงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค สวมหน้ากากอนามัยอย่างเชื่อฟัง ช้างร่วมฉลองเทศกาลคริสต์มาสในโรงเรียนจัดเป็นปีที่ สิบเจ็ด แล้ว แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับประเพณีนี้ สมาคมพิทักษ์สัตว์แห่งโลกคัดค้าน และชี้ว่าการให้ช้างมาเดินอยู่บนท้องถนน ที่เต็มไปด้วยผู้คนพลุกพล่าน เป็นการสร้างแรงกดดันให้กับช้าง หมู่บ้านซานตาคลอสที่โรวาเนียมิในดินแดนของประเทศฟินแลนด์ ทุกปีซานตาคลอสจะออกเดินทางด้วยรถเลื่อนหิมะ พร้อมเหล่ากวางเรนเดียร์ แต่ผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ทำให้นักท่องเที่ยวลดเหลือครึ่งเดียว การฉลองคริสต์มาสในปีนี้ก็ได้เปลี่ยนมาฉลองผ่านออนไลน์ ดึงดูดผู้เข้าชมนับหมื่นคน ภาพสุดท้ายลุงซานตาคลอสนั่งข้างเตาผิง และส่งมอบความสุขผ่านพลังของเทคโนโลยี พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ